สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง innovative wisdom ค่ะ ช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะมาเรียนรู้ความรู้ทางด้านธุรกิจต่างๆนะคะ และสำหรับทุกวันศุกร์ค่ะ จะเป็นช่วงเวลาของการตลาด วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤตินี พงษ์ธนเลิศหรืออาจารย์เกตค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทางเกตก็มีการประชุมทีมที่ทำคอนเทนต์ให้กับเพจของคณะก็คือเพจ CBS Space นะคะ เพจที่อัปเดตความรู้ต่างๆ ด้านธุรกิจ ท่านไหนไม่ตามไปติดตามได้นะคะ ก็มีนิสิตที่ฝึกงานคนหนึ่งก็เสนอหัวข้อหนึ่งมาว่าอยากจะทำเรื่อง pricing ก็คือเรื่องของการตั้งราคา โดยการตั้งราคาแบบมีจิตวิทยานะคะ เช่นเขียนคำว่าลดราคายังไงทำให้จูงใจคนหรือแทนที่จะเสนอราคา กระถางต้นไม้ต้นนี้100 บาทไปเลย อาจจะต้องมีตัวเทียบเปรียบเทียบเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้เลือกอะไรบางอย่างบ้างนะคะ ซึ่งคอนเทนต์เหล่านี้ท่านสามารถไปติดตามใน CBS Space ได้นะคะใน น่าจะเป็นช่วงเดือนที่จะถึงนี้นะคะ แต่วันนี้ค่ะเมื่อวันก่อนฟังเรื่อง pricing แล้วเรื่องการตั้งราคาแล้วก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยแค่การเทคนิคการตั้งราคาอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะนึกถึงการลดราคาเป็นหลัก แต่ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงที่เจอวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็เลยขออนุญาตเป็นพื้นที่ที่นำเสนอไอเดียเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของการตั้งราคานะคะ อย่างไรให้แตกต่าง ตั้งราคายังไงให้แตกต่างกับธุรกิจอื่นนะคะหรือว่าเจ้าอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกัน แล้วเราจะคุยกันถึงเรื่องไม่ใช่แค่การตั้งราคา pricing อย่างเดียวนะคะ แต่เราจะคุยกันไปถึงขั้นการพัฒนาโมเดลธุรกิจใหม่ๆเลย มาดูกันนะคะ เช่นเคยว่าวันนี้ค่ะมีตัวอย่างทางการตลาดของญี่ปุ่นนะคะ ว่าเขาคิดโมเดลธุรกิจอะไรแปลกใหม่หรือว่าพิเศษยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากโมเดลแรกที่ไปเจอค่ะ โมเดลนี้เป็นโมเดลที่ขออนุญาตตั้งชื่อเองนะคะว่า 1 ราคาจำกัดจำนวนนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ธุรกิจร้านอาหารทั่วไปจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือ พนักงานก็จะต้องทำงานดึกนะคะ เข้ามาทำงานตั้งแต่ 10 โมงเช้ากว่าจะเลิกก็ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แล้วก็ทำงานดึกมากนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยดื่มเหล้าทานข้าวจนเพลินแล้วยังไม่กลับเนี่ยก็ทำให้พนักงานที่จะต้องอยู่คอยเก็บกวาดร้านเนี่ยต้องอยู่นานเข้าไปอีก เขาเลยบอกว่าอุตสาหกรรมหนึ่งที่หนักมากนะคะทำงานหนักมากของคนญี่ปุ่นก็คืออุตสาหกรรมร้านอาหารนี่แหละค่ะ แล้ววันหนึ่งนะคะผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณอาเคมินาคามุระนะคะก็บอกว่าอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของวงการนี้จังเลย เธอก็ถามตัวเองค่ะว่ามีวิธีไหนไหมนะที่จะทำให้พนักงานร้านอาหารเนี่ยสามารถเลิกงานเร็วขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ต้องทำรายได้ได้ด้วยนะคะ เธอก็เลยคิด business model ใหม่ขึ้นมา business model หนึ่งค่ะ นั่นก็คือร้านอาหารเล็กๆของเธอนะคะ อยู่ที่เกียวโตค่ะ เธอจะขาย อาหารแค่ไม่กี่ประเภทเท่านั้นนะคะ อย่างในภาพถ้าเกิดท่านไหนชมใน YouTube นะคะ ก็จะเป็นข้าวหน้าสเต็ก และสเต็กของเธอค่ะ ใช้เนื้อวากิวอย่างดีนะคะ แต่ นำเนื้อทุกส่วนจริงๆมาใช้ เช่น ส่วนไขมันก็ไปต้มนะคะ ส่วนที่เป็นขอบๆก็เอาไปทำสุกี้ไปคั่วเป็นแกงกะหรี่นะคะ เนื้อสเต็กส่วนที่เป็นส่วนหลักก็เอามาประดับเอามาเป็นอาหารจานหลักนะคะ ก็คือใช้ส่วนผสมทุกอย่างทั้งหมด แต่นั่นยังไม่ได้โยงเข้าเรื่องของการตั้งราคาวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ มาดูต่อนะคะ อาหารที่นี่นะคะ ก็ขายเซตหนึ่งค่ะ ราคาไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนนะคะ อาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือแค่สเต็กนะคะ อันนี้มีแค่ 2 อย่างเท่านั้น ข้าวหน้าสเต็กเนี่ย 1,000 เยน ข้าวหน้าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเนื้อก้อนเนื้อปั้นเนี่ย แล้วก็ทานกับข้าวเนี่ยค่ะ 1,100 เยนนะคะ หรือ 1,000 เยน ถ้าเกิดแบบไม่เอาท็อปปิ้ง เราเขาบอกว่าใช้วัวเนี่ยเป็นเนื้อวัวญี่ปุ่นแท้เลยนะ แต่ราคาแค่ 1,000 เยน สำหรับคนญี่ปุ่นค่ะ 1,000 เยนศักดิ์ศรีประมาณ 50 บาทบ้านเรา ลองนึกภาพนะคะว่าสมมติท่านได้ไปทานกระเพราเนื้อวากิวที่อร่อยมากๆ แต่ราคาแค่ 50 บาทเอง เป็นยังไงคะ คนก็โอ้โหอยากซื้อเยอะมาก และภาพที่เกิดขึ้นก็คือ คนมาเข้าแถวต่อคิวที่ร้านนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าจันเกตแล้วตกลงมันตั้งราคาพิเศษยังไงเหรอนะคะ กลับมาดูที่ชื่อร้านนิดนึงค่ะ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านเฮียคุโชกุยะนะคะเฮียคุโชกุยะ ลืมใส่ตัวอักษรไปในสไลด์นะคะ ไม่เป็นไรเฮียคุหรือตัว HYAKU นะคะเฮียคุตัวนี้แปลว่า 100 ค่ะ ร้านที่ขายแค่ 100 ชุดเท่านั้น แปลว่าอะไรคะ ร้านนี้ประกาศเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนเที่ยงเปิดร้านมาปั๊บบอกว่าเราจะเตรียมข้าวหน้าสเต็กนี้แค่ 100 ชุดเท่านั้น 100 จานเท่านั้น ขายหมดปิดร้านจบ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดสมมติเปิดร้านมาตอน 10 โมงเช้าค่ะ แล้วขายหมดตั้งแต่เที่ยง พนักงานก็สามารถกลับบ้านตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ก็คือปิดจ็อบกลับได้เลย และเขาพยายามที่จะคิดเมนูค่ะว่าทำยังไงให้เมนูนี้ราคาไม่แพงเกินไปแต่อร่อยมากนะคะ ภาษาการตลาดเราเรียกว่า value for money หรือคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป นึกภาพค่ะไปทานข้าวกระเพราเช่นเดิมนะคะ 50 บาทเองแต่ไข่ก็อร่อยมาก เนื้อหมูก็ให้เยอะมาก แทบไม่มีถั่วฝักยาวปนมาเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆร้านนี้ นั่นคือความรู้สึกที่ร้านเฮียคุโชกุยะพยายามสร้างให้เกิดขึ้นนะคะ และเมื่อราคาไม่แพง อาหารอร่อยคุณภาพดีเลิศนะคะ คนก็แห่กันไปทำให้ที่ร้านค่ะ มีเคาน์เตอร์เล็กๆนะคะ นั่งกันเป็นเคาน์เตอร์ นั่งเรียงกันไปเนี่ยที่นั่งไม่ถึง 10 ที่นั่ง แต่คนไปทานแล้วก็ออกทานแล้วก็ออกนะคะ ก็ทำให้คนเนี่ยเข้าคิวเยอะ แต่ก็สามารถขายได้หมดทุกวันจริงๆ ข้อดีของการตั้งราคาและมี business model แบบนี้เป็นยังไงเอ่ย ลองวิเคราะห์กันดูนะคะ อันดับแรกค่ะ รายได้แน่นอนนะคะ เรารู้เลยค่ะว่า ขายสเต็กได้ 1,000 เยน ขายทั้งหมด 100 ชุด ก็ได้มาแล้วเท่าไหร่คะ 1 วันละ 100,000 เยนนะคะ วันละ 100,000 เยน ก็ประมาณวันละ 30,000 บาท มีรายได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะคิดว่าทำเหมือนร้านอาหารทั่วไป ซื้อวัตถุดิบมาตุนไว้ก่อน แล้วพยายามที่จะขาย ขายไม่หมดของเหลืออาจจะต้องทิ้งนะคะ หรือว่าอาจจะต้องลดราคา แต่ร้านนี้บอกไม่ ตั้งไว้เลยว่ายังไงก็ตามจะขายได้ 100 จาน แล้วพยายามไปหาวิธีว่าตั้งราคาเท่าไหร่ ทำเมนูแบบไหนที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกชอบ แล้วก็อยากมาซื้อร้านนี้ตลอดไปนะคะ ข้อดีอีกประการหนึ่งค่ะของการตลาดแบบนี้นะคะ คือการตั้งราคาแบบนี้เนี่ยลูกค้าก็จะลุ้น คือราคา 1,000 เยน ญี่ปุ่นเขาจะมีแบงค์ 1,000 เยน นึกภาพแบงค์ร้อยนะคะ ควักจ่ายได้แบงค์เดียวก็คือจ่ายได้ง่ายมาก และลูกค้าทุกครั้งที่มาก็จะลุ้นค่ะว่าร้านเขาจะปิดป้ายว่าขายหมดแล้วหรือยัง ตัวเองจะได้ทานครบในเป็นคน1ใน 100 คนของวันนี้ที่ได้มีโอกาสทานข้าวสเต็กเนื้ออร่อยๆแบบนี้หรือเปล่านะคะ ความ scarcity หรือความหายากเนี่ยแหละค่ะ เวลาเราบอกจำนวนจำกัด limited edition ปั๊บ มันจะยิ่งทำให้คนรู้สึก อุ๊ย ต้องสั่งแล้ว อุ๊ย ต้องซื้อแล้วนะคะ ก็มี ทีนี้ฟังถึงตรงนี้ค่ะ บางท่านอาจจะบอกว่า โอ้โห อาจารย์งี้รายได้เราก็เท่ากันทุกวันเลยสิ ไม่ได้มีแบบบวกลบ ไม่ได้มีแบบขายดีเป็นน้ำเทน้ำเทท่านะคะ แต่จริงๆเขาทำแบบนี้ก็ตั้งใจลดความเสี่ยงค่ะ เสี่ยงจากการที่อยู่ๆขายไม่ออก หรือว่าเป็นวันธรรมดาแล้วมันมีความอะไรคะขึ้นลงของยอดขายลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือไม่มียอมว่าจะตัดที่ 100 ปั๊บก็ตัดไปเลยนะคะ ทีนี้ฟังไปถึงตรงนี้ท่านอาจจะบอกว่า งั้นถ้าเกิดเราเปิดร้านอาหารค่ะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ แปลว่ารายได้เราก็เท่ากันทุกปีทำ10 ปีก็คงไม่รวยสักทีหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาก็มีทริคอีกนิดนึงนะคะ คือเขาก็เปิดเป็นแฟรนไชส์ค่ะ และล่าสุดก็คิด business model ใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ก็คือร้านนี้เรียกว่าร้านเฮียคุโชกุยะ 1/2 แปลว่าอะไรนะคะ ที่นี่ค่ะจะเป็นร้านที่เล็กกว่า แล้วก็อยู่ไกลจากสถานีมากกว่า แต่จะขายแค่วันหนึ่ง 50 ชุดเท่านั้นนะคะ ขายเซตอาหารวันหนึ่ง 50 ชุดเท่านั้น และเมนูก็จะแตกต่างเล็กน้อยจากร้านเฮียคุโชกุยะทั่วไปนะคะ แล้วก็ขายแค่วันละ 50 ชุดเท่านั้น ซึ่งเขาบอกว่าสำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์นี้ไปเนี่ยก็จะสามารถทำอาหารได้ง่าย แล้วก็สามารถดูแลลูกค้าได้ง่าย แล้วก็มีรายได้เสริมค่ะ เป็นรายได้ที่ดีเป็นหลักเป็นแหล่งนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนอยากจะนำวิธีคิดแบบนี้นะคะ pricing แบบนี้ไปใช้ขออนุญาตเตือนนิดนึงนะคะว่ามี tips หรือว่ามีไอเดียเล็กๆนะคะ ข้อควรระวังในการใช้นะคะ คือ อย่าตั้งว่าขาย100ชุด 1,000 ชุดแล้วจบนะคะ อย่าลืมค่ะ กลับมาที่พื้นฐานการตลาดนะคะ 4P มันต้องไปด้วยกัน price เท่านี้แล้ว product เราดีหรือน่าสนใจหรือคุ้มค่าหรือเปล่านะคะสินค้าเราน่าดึงดูดหรือคุ้มค่าดีไหม จริงๆแล้วร้านเคียวกุโชกุยะเคยพลาดเหมือนกันนะคะ เขาคิดเมนูใหม่เป็นข้าวแกงกะหรี่ แต่กลายเป็นว่าลูกค้าไปแล้วรู้สึกว่า เอ้ย แกงกะหรี่1,000 เยนก็ปกติที่ไหนก็ขายกันเลยไม่ได้รู้สึกว้าวแตกต่างทำให้ยอดขายเนี่ยตกลง แต่พอเขาเปลี่ยนมาเป็นเนื้อสเต็กที่มันดูเนื้อเยอะๆ แล้วคนรู้สึกหูยเนื้อตั้งเยอะเนาะ ราคาแค่1,000 เยนเองเหรอ ก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นการตั้งสินค้ากับราคาแบบนี้ต้องไปด้วยกัน อย่าลืมว่าควรจะต้องเป็นราคาที่ลูกค้ารู้สึกว่า อุ๊ยคุ้มอะนะคะคุณภาพสินค้าสิ่งที่ได้รับต้องเกินความคาดหวังของลูกค้าถึงจะประสบความสำเร็จได้ประเด็นที่2ค่ะอย่าลืมคือต้องคำนวณต้นทุนอย่างแม่นยำนะคะผู้ประกอบการหลายท่านมักจะลืมนำคำนวณค่าไฟฟ้าค่าเดินทางค่าไปซื้อวัตถุดิบเข้ามาด้วยนะคะร้านนี้เนี่ยค่ะคุณนากามุระเขาก็พยายามที่จะคำนวณเป๊ะมากๆจนถึงขั้นที่รู้เลยค่ะว่านี่นั่งที่นั่งต้องนั่งให้ได้เท่าไหร่ต้องให้ลูกค้าคนนึงนั่งได้ประมาณกี่นาทีเราต้องหมุนลูกค้าไปเท่าไหร่นะคะพยายามคำนวณต้นทุนให้เป๊ะเพื่อที่เราจะได้ไปตั้งว่าถ้าเราจะขาย100ชุดดีหรือ200ชุดดีและขายจานละเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็สำคัญมากทีเดียว นั่นก็คือกลยุทธ์ของ1ราคาจำกัดจำนวนนั่นเองนะคะ1ราคาจำกัดจำนวนคือขายราคาเดียวแต่จำกัดนะคะขายเพียง100ท่านแรกเท่านั้น50ท่านแรกเท่านั้นที่มาทำให้ลูกค้ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมาอีกนะคะแล้วก็มีเมนูแค่ไม่กี่อย่างจริงๆร้านนี้มีแค่2อย่างเองแต่ก็ทำให้ เขาสามารถทำกำไรได้ง่ายแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆทุกเมนูจะเกี่ยวกับเนื้อวัวหมดเลยก็คือใช้เนื้อวัวให้หมดจดจนถึงที่สุดนะคะก็เป็นการประหยัดต้นทุนถึงที่สุดด้วย เอาละค่ะเรามาดูวิธีการตั้งราคากับโมเดลธุรกิจใหม่ไปด้วยกันนะคะแบบที่2เราเรียกว่าค่าคิดค่าระบบค่ะคิดค่าระบบนะคะ รูปแบบแบบนี้หลายๆท่านน่าจะคุ้นกับการใช้แพลตฟอร์มอยู่แล้วเช่น Airbnb Agoda เขาจะเป็นตัวกลางที่รวบรวมซัพพลายเออร์หรือพวกร้านโรงแรมต่างๆร้านอาหารต่างๆนะคะแล้วรวมลูกค้ามาให้มาเจอกันอันนี้คือคิดค่าระบบนั่นเองแต่แม้ว่าลักษณะการคิดราคาแบบแพลตฟอร์มนี้จะมีมานานแล้วแต่ขออนุญาตเสียบธุรกิจใหม่เข้าไปนะคะอันนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะเป็นเว็บของญี่ปุ่นนะคะชื่อว่า Asoview นะคะ Asoview ย่อมาจากคำว่า Asobu ที่แปลว่าเที่ยวนะคะ View ก็คือมองเข้าไปดูซิว่าที่นี่ที่ไหนมีกิจกรรมอะไรทำบ้าง เปิดเข้าไปดูค่ะเขาก็มีตั้งแต่ การ ไปเที่ยวที่โรงแรมต่างจังหวัดใกล้ๆนะคะหรือว่าคอร์สเรียนมวยไทยอะไรแบบเนี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ หรือคอร์สทำแก้วทำจาน ทำโคมไฟจากกระดาษสานะคะหรือว่าทำแหวนแต่งงานเองแหวน handmade อันนี้ก็มีเรียกได้ว่าถ้าอะไรที่เป็นการท่องเที่ยวสังสรรค์เนี่ยค่ะเว็บนี้ก็จะรวมข้อมูลมาไว้หมดเลยนะคะถามว่าทำไมเว็บนี้ถึงเติบโตและทำไมถึงเป็นที่รู้จักเยอะนะคะนั่นเป็นเพราะว่าเขาไปเจอ pain point หนึ่งค่ะว่าโรงแรมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเขาไม่ค่อยอยากจะลงทุนในการทำเว็บไซต์นะคะแต่ละเว็บก็จะแค่โพสต์รูปใน Facebook แบบงงๆนิดนึงรอให้นักท่องเที่ยวมาอย่างเดียวแล้วก็ให้แวะมาที่นี่บ้างนะคะไม่ได้เน้นการ active ในการทำ digital marketing สักเท่าไหร่แล้วความที่เจ้าของยังเป็นคนรุ่นเยาว์นะคะเขาก็รู้สึกว่าเสียดายจังเลยเวลาที่เราพยายามอยากจะไปเที่ยวโรงแรมเนี้ยแต่โทรไปแล้วไม่มีใครรับหรือไม่มีบริการจองทางอินเทอร์เน็ตนะคะไม่รู้จะทำยังไงหรือจะไปจองไปนวดที่นี่จองไปเรียนปั้นจานที่นั่นนะคะเราไม่มีข้อมูลเลยอยากจะให้คนได้เห็นข้อมูลง่ายๆจังเลยเขาก็เลยตั้งเว็บนี้ขึ้นมานะคะซึ่งตัวเว็บเองเนี่ยก็รวมข้อมูลตั้งแต่จัดอันดับนะคะที่เที่ยวยอดนิยมมีที่ไหนบ้างหรือว่าที่เที่ยวใหม่ๆนะคะก็จะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมตั้งแต่แช่ออนเซ็นไปเล่นกับสิงโตนะคะไปทำของเล่นเองทำจานเองทุกอย่างทุกกิจกรรมเลยนะคะ และการที่เขาทำแพลตฟอร์มรวมทุกอย่างมาด้วยกันนี้ แล้วก็จัดระเบียบข้อมูลให้ดีนะคะ เช่น อยากจะไปเที่ยวจังหวัดไหน อยากจะทำกิจกรรมแบบไหนให้คน search หาได้ง่ายปั๊บเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเวลานึกว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวไหนดีนะ วันนี้มีกิจกรรมอะไร หรือมีคอร์สอะไรที่เป็นส่วนลดบ้างหรือเปล่า ก็จะวิ่งเข้ามาที่เว็บนี้ทันทีนะคะ ที่เล่าให้ฟังไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะเพิ่งเห็นเพื่อนสนิทไปลงเรียนช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ไปเรียนคอร์สระบายสีไม้ ถามว่าเรียนยังไงเรียนทางไหนเขาบอกเรียนออนไลน์ ไม่เห็นรู้เลยมันมีคอร์สน่าเรียนแบบนี้ด้วยนะคะ กลายเป็นว่าจริงๆเนี่ยคุณครูในไทยหลาย ๆ ท่านกำลังพยายามโปรโมตตัวเอง ผ่าน Facebook ของตัวเองอยู่ แต่ก็จะรู้จักแค่คนกลุ่มเฉพาะหนึ่งเท่านั้น ยังไม่ค่อยมีเว็บไหนที่ทำตัวกลาง แล้วรวมข้อมูลของคนที่เปิดคลาสหรือว่าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ และยังไม่ถนัดถึงขั้นลงทุนสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ นี่อาจจะกลายเป็นวิธีการสร้างรายได้แบบใหม่ก็ได้นะคะ ซึ่งเว็บ Aso View นี้ค่ะ ก็รายได้มาจากไหน รายได้ก็มาจากการใช้ค่าแพลตฟอร์มนะคะ สมมุติว่ามีลูกค้าไปพักที่โรงแรมนี้1จ่ายเงินค่าที่พักโรงแรม 1,000 บาท เงินประมาณ 10-20 บาทค่ะขอโทษค่ะ 10%นะคะ ก็คือ 100-200 บาท ก็จะเข้ากระเป๋าของเจ้าเว็บไซต์นี้ไปเลยนะคะ นั่นเองก็จะเป็นลักษณะเก็บรายได้จาก revenue sharing นะคะ partner เราขายได้เท่าไหร่ เราเก็บค่าใช้บริการตามสัดส่วนของยอดขายนั้น ข้อดีของ pricing model แบบนี้คืออะไรนะคะ การตั้งราคาแบบนี้ ถ้ามองในมุมของลูกค้าแล้วค่ะ แน่นอนว่ามันกลับมาตอบ pain point ของลูกค้าคือ 1 เราไม่รู้ว่ามีคลาสหรือมีกิจกรรมอะไรบ้างเวลาที่จะไปเที่ยว เคยไหมคะ ตื่นมาเสาร์อาทิตย์ไปไหนดีกับครอบครัว นึกไม่ออกเนาะ เราก็จบไปที่เดินห้างอย่างเดียว แต่มันอาจจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ ก็สามารถมาที่นี้ได้ 2 คือนะคะ มันจองง่ายมันใช้ง่ายทำให้เราได้รู้สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆด้วยนะคะ ส่วนสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวหรือสำหรับพวกคลาสเจ้าของคลาสเล็กๆเองนะคะ ข้อดีแน่นอนที่จะเกิดขึ้นคือเรามีโอกาสได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายกลุ่มใหม่ค่ะ กลุ่มที่เราอาจจะไม่สามารถเจอจากการแค่โพสต์ Facebook หน้าเพจเล็กๆของเราที่มียอดไลค์ไม่กี่ร้อยไลค์เท่านั้นเอง เราอาจจะได้ไปเจอลูกค้ากลุ่มอื่นกลุ่มใหม่ที่ชอบเที่ยวเหมือนกันแบบนี้ก็ได้จากแพลตฟอร์มนี้นะคะ และเราก็ไม่ต้องเสียเวลาจ้างคนมานั่งมอนิเตอร์หรือคอยเช็คว่าจะมีคนจองเข้าหรือเข้ามาหรือเปล่า ด้วยความที่ระบบหลังบ้านง่ายมากนะคะ ถ้าเกิดมีลูกค้าจองเข้ามาปั๊บ ก็จะมีอีเมลไปแจ้งเจ้าของสถานที่ให้ช่วยเช็ควัน หรือว่าดูลิงก์กับระบบการจองนะคะ แล้วดูว่า ช่วงเวลานี้เนี่ยมีคนจองเยอะหรือยังที่พักที่นี่มีคนจองเยอะหรือยังนะคะทำให้เจ้าของร้านก็สามารถบริหารงานได้อย่างสะดวกมากขึ้นเหมือนกันนะ และนอกจากเพิ่มลูกค้าเดิมก็อาจจะจองได้ง่ายแล้ว ก็อาจจะเพิ่มจำนวนลูกค้าใหม่ด้วย หรือลูกค้าเดิมที่อาจจะไปเที่ยวอีกมากลับมาทำจานแบบเดิมอีก ก็จะช่วยให้เราได้เจอกับลูกค้ากลุ่มเดิมได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เช่นเดียวกับกรณีที่แล้วนะคะ เทคนิคค่ะ ท่านไหนบอกว่าฟังวันนี้แล้ว inspire จังเลย อยากจะหยิบไปทำเลย การที่เราคิดค่าใช้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะ เรามี tips ไงบ้างนะคะ เทคนิคหนึ่งค่ะสำคัญที่สุดเหมือนกับตอนที่พวก Grab พวก Line นะคะเขาพยายามจะทำก็คือทำยังไงจะรวบรวมคนเนี่ยเข้ามาที่แพลตฟอร์มที่เราสร้างให้ได้เยอะที่สุด 1 ท่านต้องหาให้เจอค่ะว่าตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยข้อมูลด้านไหนที่มันกระจัดกระจายอยู่ อย่างเช่นกรณีของญี่ปุ่นก็คือเขาพบว่ามันมีข้อมูลด้านการเรียนการท่องเที่ยวที่มันกระจัดกระจายอยู่ ยังไม่มีใครรวมข้อมูล ต่างบริษัทต่างพยายามทำโปรโมทสินค้าตัวเองนะคะ แต่พอเขาบอกรวมมาได้รวมคนเข้าแพลตฟอร์มได้ต้องรวมให้เยอะ เพื่อให้เป็นลูกค้าของธุรกิจที่มาเปิดร้านเราในเว็บเรา ยิ่งเว็บเรามีร้านค้าเยอะเท่าไหร่ ยิ่งมีคนเข้ามาดูเยอะเท่าไหร่ ก็จะเป็นไก่กับไข่นะคะ ก็จะยิ่งทำให้เว็บเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น และถ้าเป็นไปได้ค่ะ พยายามเลือกร้านที่น่าสนใจ พยายามมีเกณฑ์ในการเลือกนิดนึงว่าเราอยากจะเลือกร้านแบบไหนเข้ามาอยู่ในร้านของเรา อย่าลืมนะคะว่าแม้เราเป็นแพลตฟอร์มค่ะ วางตัวเองเหมือนเราเป็นห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าอยากให้ห้างเราดูดีเราอาจจะเลือกแต่กิจกรรมที่มันไฮโซ ถ้าอยากให้ห้างเราดูห้างเป็นมิตร ก็อาจจะเลือกกิจกรรมที่ราคาย่อมเยาไม่แพงใช้เวลาไม่นานมากนะคะ เป็นต้นหาร้านที่น่าสนใจโดยการตั้งเกณฑ์ของตัวเองค่ะว่าเราอยากจะให้ร้านแบบไหนเนาะเข้ามาเปิดในแพลตฟอร์มของเรานะคะ 3 คือระบบนี้ก็ต้องใช้งานง่าย เพราะว่าถ้าเกิดระบบเราคลิกยาก user interface นะคะ หรือการใช้งานเว็บเนี่ยจิ้มจิ้มเราไม่เจอโรงแรมที่ใช่สักที จิ้มจิ้มไปแล้วยังไม่เจอสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์เราสักที ก็อาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกท้อใจ แล้วก็ไม่อยากจะกลับมาเป็นลูกค้าก็เป็นไปได้นะคะ นั่นก็คือเทคนิคข้อที่ว่าคิดค่าระบบนั่นเองนะคิดค่าระบบคือช่วยอำนวยความสะดวกนี้ให้กับผู้คนนะคะ แต่ก็คิดค่าบริการด้วยเก็บค่าบริการเล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะ จริงๆในไทยนะคะ ก็ช่วงโควิดนี่ก็เจอเคสหนึ่งที่ดีมากๆเลย ก็คือเคสของโรงแรมย่านถนนข้าวสารประตูผีนะคะ ที่ชื่อว่า Once Again Hostel อันนี้เจ้าของเป็นศิษย์เก่าวิศวะกับสถาปัตย์จุฬาเหมือนกันนะคะ ก็เขาก็ไปตั้งโฮสเทลมาค่ะ ทีนี้ช่วงโควิดเนี่ยปรากฏว่าต้องปิดโรงแรมไปชั่วคราว เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาพักเลยนะคะ และอย่าลืมว่าโฮสเทลค่ะ ส่วนใหญ่ห้องหนึ่งแชร์กัน 4 คนบ้าง 6 คนบ้าง ก็ผิดมาตรการของรัฐบาลอีกนะคะ ก็เปิดไม่ได้ สิ่งที่ Once Again ตัดสินใจทำค่ะ คือเขาบอกว่า โรงแรมเราเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก ถ้าชุมชนอยู่ไม่รอด แล้วถ้าคนในชุมชนเนี่ยไม่มีงานทำก็คงจะแย่เนาะ แล้วถ้าเกิดวันไหนที่ประเทศไทยกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนักท่องเที่ยวมาที่ Once Again แต่ย่านเนี้ยไม่เห็นมีร้านอาหาร ไม่เห็นมีร้านขนม ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย นักท่องเที่ยวก็คงจะไม่ประทับใจ เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่าทำยังไงที่จะไม่ให้ตัวเองอยู่รอดแค่คนเดียว แต่ต้องทำให้ชุมชนอยู่รอดกันไปด้วยนะคะ สิ่งที่เขาทำที่เป็นพลังคนรุ่นใหม่ก็คือ ก็มีทีมงานไปถ่ายทำนะคะร้านอาหารต่างๆแม้จะเป็นร้านเล็กร้านน้อยก็ตามนะคะย่านถนนประตูผีบ้างย่านนางลิ้นจี่บ้างนะคะและนำมารวมเราก็บอกคนว่าถ้าเกิดมีใครอยากจะออเดอร์ก็สามารถกดนะคะทักไลน์มาแล้วก็ออเดอร์ได้เลยความเก๋ของ Delivery แบบนี้ที่ต่างจาก Food Delivery ทั่วไปนะคะคือเขาบอกว่าเราสามารถช็อปข้ามย่านได้อันดับแรกเลือกย่านก่อนเช่นเกดอยากไปย่านประตูผีก็เลือกเอาเจ้าผัดไทยหมูทอดเอาอะไรบ้างนะคะแล้วก็ทำให้ Messenger เนี่ยสามารถไปช็อปตามร้านต่างๆให้เราได้อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น innovation ที่สนุกสนานมากทีเดียวนะคะและเช่นเดียวกันค่ะ once again ก็จะเก็บค่าบริการนะคะก็กี่เปอร์เซ็นต์เกดไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาบอกว่าค่า GP นะคะคือค่านายหน้าเนี่ยไม่เกิน 15% ถ้าท่านไหนสนใจก็เข้าไปดูที่ local locall นะคะ .bkk นะคะได้นะคะก็สามารถสั่งทดลองสั่งได้เหมือนกันก็สนุกดีนะคะอันนี้คือลักษณะของการคิดค่าระบบค่ะหา pain point ของคนในยุคปัจจุบันให้เจออย่าลืมนะคะข้อมูลไหนที่กระจัดกระจายข้อมูลไหนที่ไม่เป็นระเบียบเราอาจจะเข้าไปเป็นตัวกลางช่วยจัดระเบียบข้อมูลตรงนั้นก็ได้ นะคะ มาดูแบบที่3บ้างค่ะ แบบที่3นี้ไม่รู้มีความเป็นญี่ปุ่นเกินไปหรือเปล่านะคะเขาคิดเงินตามเวลาแหละนะคะเป็นยังไงลองมาดูกันสินค้าแบบไหนเนาะที่เราอยากจะคิดเงินตามเวลานะคะ ขอแนะนำทุกท่านนะคะให้รู้จักกับ แอปพลิเคชันหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะชื่อว่านับ One Fit นะคะนับนี่อารมณ์คล้ายๆภาษาไทยเลยเนาะนับเลขนะคะ จริงๆภาษาอังกฤษเขาสะกดว่า NUPP นะคะแล้วก็เลข1แล้วก็ FIT นะคะนับ One Fit นะคะ เราก็จับง่ายๆเลยค่ะเขานับเวลาก็นับแบบนี้ละค่ะคือ เมื่อไหร่ที่เราจะไปยิมนะคะปกติเราจะต้องเสียค่าสมาชิกเป็นรายเดือนถูกไหมคะหรือบางท่านต้องเสียเป็นรายปีแต่เราก็จะรู้สึกว่าเดือนนี้ไม่ค่อยได้ไปเลยเสียดายเนาะหรือว่าออกกำลังกายฟิตอยู่3เดือนแรกหลังจากนั้นเราก็ไปทานหมูกระทะเหมือนเดิมละไม่ค่อยได้ active ในการไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดค่ะว่าเอ๊ะมีวิธีไหนไหมนะที่จะทำให้คนรู้สึกสบายใจมากขึ้นไม่รู้สึกผูกมัดมากขึ้นอยากจะไปยิมเมื่อไหร่ก็ไปได้อยากจะพักเมื่อไหร่ก็พักได้นะคะหรือเวลาไปออกกำลังกายก็จะตั้งใจออกกำลังกายเต็มที่เขาเลยตัดสินใจค่ะคิดราคาตามนาทีนะคะ นาทีหนึ่ง15 เยนประมาณ5บาทนะคะโอ้โหต้องรีบวิ่งเลยเนาะเพราะรู้สึกเดี๋ยวมันไม่คุ้มใช่ไหมคะต้องรีบออกกำลังกายภายในเวลานั้นละเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปจ่ายค่ารายเดือนแพงๆค่ะเราจ่ายเป็นตามนาทีไปเลยนะคะ ซึ่งความเก๋ของนับวันนี้นะคะแน่นอนมันใช้ง่ายค่ะเขาก็บอกว่ามีแค่3 step เท่านั้นเองก็คือ 1 เลือกทำเลก่อนค่ะว่าวันนี้เราไปทำงานที่ไหนหรือว่าจะอยากไปออกกำลังกายที่ไหนนะคะเลือกทำเลก่อนหรือเลือกประเภทของยิมก่อนนะคะ2ไม่จำเป็นต้องจองนะคะก็แค่กดเข้าไปนะคะเช็คอินตอนที่ไปถึงยิมนั้นก็แค่กดเช็คอินเข้าไปนะคะพอเช็คอินเข้าไปเสร็จปั๊บนะคะเรา นี่เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะแล้วค่อยเช็คอินนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มคิดราคาแล้วค่ะตัวเลขก็จะเริ่มเขาไปแล้ว1วิ2วิ3วินะคะแล้วตอนท้ายนะคะเขาพอออกจากยิมก็สแกนอีกทีนึงอารมณ์คล้ายๆการใช้ไทยชนะเลยเนาะพอสแกนอีกทีนึงนะคะก็จะคิดเป็นค่านาทีกี่นาทีแล้วก็คำนวณเป็นเงินกี่เยนให้เราเห็นนะคะอย่างเช่นในรูปนี้ก็คือ49เยน949นาที930เยนก็คือประมาณ300กว่าบาทนะคะ ทำแบบนี้แล้วคนก็สบายใจซึ่งด้วยความที่เขาเป็นคล้ายๆกรณีที่2ก็คือเป็นแพลตฟอร์มนะคะเขาก็จะไปดีลกับไปติดต่อยิมหลายๆที่เลยค่ะก็มีหลายประเภทนะคะมีตั้งแต่ training ยิมทั่วไปนะคะยิมที่มีสระว่ายน้ำยิมที่มีทรัมโบลินยิมที่มีลู่วิ่งนะคะหรือว่าสถานที่ตีกอล์ฟแล้วก็สามารถเลือกจังหวัดต่างๆได้ด้วยซึ่งเขาก็พยายามมี partner เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรเราไม่ต้องผูกติดกับฟิตเนสยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งค่ะแต่สามารถใช้แอปนี้นะคะแล้วเข้าไปใช้บริการฟิตเนสได้อย่างหลากหลายวันนี้จะไปโยคะอีกวันจะไปต่อยมวยนะคะก็ทำให้เป็นสิ่งที่จูงใจลูกค้าได้เยอะมากๆเลยและยิมที่มักจะเป็น partner กับนับวันฟิตก็จะเป็นยิมเล็กๆนะที่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่ากับ chain ใหญ่ๆอยู่แต่ก็ ด้วยพลังของนับวันฟิตก็เลยทำให้ได้เจอลูกค้าใหม่ๆเช่นเดียวกันข้อดีค่ะของการคิดราคาแบบนาทีเป็นรายนาทีนี้ท่านคิดว่าคืออะไรคะ สำหรับลูกค้านะคะที่เชื่อว่าคนที่ออกกำลังกายหลายท่านรู้สึกจะเริ่มสนใจการตั้งราคาแบบนี้แล้วนะคะคือเขาบอกว่าขจัดความกังวลค่ะว่าสมัครยิมแล้วใช้ไม่คุ้มนะคะยังไงยังไงเราใช้ตามที่จ่ายจริงๆนะคะขอโทษค่ะจ่ายตามที่ใช้จริงๆนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pay as you pay, pay as you use นะคะคือเราใช้เท่าไหร่แล้วก็จ่ายเท่านั้นก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่ากว่าแบบเหมือนอารมณ์นึกภาพค่ะแทนที่จะสมัครดูหนังเป็นรายเดือนนะคะเราจะดูเป็นเรื่องๆไปนะคะแล้วก็ ดูว่าอยากจะใช้ไม่ใช้ยังไงอันนี้จำได้ว่าตัวเกดเองเนี่ยเป็นคนอ่านนิยายแล้วก็เคยเข้าไปดูในเว็บนิยายจีนนิยายหนึ่งนะคะตอนแรกๆประมาณ100ตอนแรกค่ะเปิดให้เราอ่านฟรีแต่พอตอนที่101เป็นต้นไปเริ่มมีคิดเงินบางตอนแล้วนะคะอยากจะอ่านตอนไหนก็จ่ายเงินไปตรงนั้นก็สนุกดีเหมือนกันก็เป็นโมเดลคล้ายๆกันนะคะแทนที่จะเปลี่ยนเป็นหน่วยนาทีก็กลายเป็นตอนของนิยายตอนไหนจะเก็บเงินตอนไหนจะถ่ายจะให้คนอ่านฟรีนะคะแล้วพอไปตอนท้ายๆมันเก็บเงินหมดเลยอันนี้โหดร้ายมากนะคะก็โหดร้ายต่อกระเป๋าสตางค์ทีเดียวแต่สำหรับลูกค้าแล้วก็รู้สึกคุ้มว่าไม่ใช่อยู่ๆจ่ายแบบเหมาจ่ายไป เชื่อไหมคะลูกค้าบางคนอยากจะประหยัดนะคะมีอะไรบ้างที่เราสามารถ จ่ายเท่าที่เราอยากจะใช้เท่านั้นนะคะการที่เราทำธุรกิจแบบนี้ค่ะก็จะช่วยให้เราสามารถเพิ่มฐานลูกค้าได้ด้วยจากเดิมลูกค้าที่อาจจะออกกำลังกายแค่แบบเดียวก็อาจจะได้เจอกลุ่มลูกค้าใหม่นะคะหรือคนออกโยคะก็จะมาเรียนต่อยมวยด้วยก็ทำให้ลูกค้าเองก็ได้มีทางเลือกมากขึ้นยิมเองค่ะก็มีรายได้มากขึ้นเนื่องจากว่ามีลูกค้าสนใจจะมาออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้เจอยิมเล็กๆของตัวเราเองได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันจากแพลตฟอร์มนี้นะคะ ทีนี้เทคนิคค่ะหนึ่งในการที่เราจะคิดราคาตามเวลานี้นะคะคือสิ่งสำคัญเลยค่ะคือเรื่องเทคโนโลยีถ้าเมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนเราคิดตามนาทีเนาะถ้านาทีไม่แม่นยำหรือสแกนเราไม่ติดนะคะหรือแผนที่ปักหมุดเราไม่ขึ้นตรงนี้อาจจะทำให้ user หรือว่าลูกค้าเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดได้นะคะก็อย่าลืมว่าเทคโนโลยีก็สำคัญเนาะและเช่นเดียวกันกับแบบที่2ค่ะอันนี้มีลักษณะความเป็นแพลตฟอร์มรวมด้วยนะคะเราเองควรจะต้องมี partner เป็นจำนวนมากนะคะเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ดึงคนที่อยากออกกำลังกายค่ะให้สนใจในแพลตฟอร์มเรามากขึ้นแล้วก็จะได้มาใช้กำลังใช้มาออกกำลังกายใช้ยิมของที่นี่ให้มากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเทคนิคสุดท้ายค่ะคิดเงินตามเวลานะคะวันนี้เราได้เรียนไป3เทคนิคนะคะก็คือ 1 ราคาแต่จำกัดจำนวนที่ขายเช่น 1,000 เยนข้าวหน้าสเต็กจำหน่ายแค่100จานเท่านั้นนะคะ2คือคิดค่าระบบค่ะพยายามไปหา pain point ของคนให้เจอว่ามีข้อมูลแบบไหนที่มันยังไม่ได้รับการจัดข้อมูลให้ดีๆนะคะก็ใช้ไป3คือเราอาจจะคิดเงินตามเวลาหรือตอนนิยายก็ได้นะคะมีหน่วยไหนที่เราสามารถซอยแล้วเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าฉันจ่ายเท่าที่ฉันใช้จริงๆจริงๆเท่านั้นนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะหัวข้อเบาๆนะคะเพื่อให้ท่านเห็นรูปแบบธุรกิจใหม่หรือเห็นทางเดินอื่นๆในการตั้งราคามากขึ้นนะคะว่าตั้งราคาอย่างไรให้แตกต่างเป็นเรื่องราวของ pricing กับ business model development ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะเดือนสิงหาคมท่านก็จะได้พบกับเกตตลอดเดือนนะคะเป็นเรื่องราวธุรกิจดีๆการตลาดดีๆจากญี่ปุ่นเช่นเคยก็สัปดาห์หน้าหวังว่าจะติดตามชมกันต่อไปนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะก็ขอให้วันนี้วันศุกร์เป็นวันที่ท่านมีความสุขและสุขกายสุขใจสุขภาพดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ